อ่ะครับผมสวัสดีครับนี่คือ มันฝรั่งนะครับ ที่ซื้อมาจากโลตัสนะครับอ่าผมตั้งใจว่า จะเอามาทดลองก็คือเอามาเพาะดูว่ามัน จะได้ผลไหมเพราะว่า ที่บ้านนะครับผมก็ชอบกินนะครับมันฝรั่ง ก็เลยเอามาก็เลยมาวางทิ้งไว้ก่อนนะครับอันดับแรก อ่าทิ้งไว้มันให้มัน สังเกตว่ามันมีหน่องอกขึ้นมาดีไหมนะครับ จากนั้น อ่าทำไมผมถึงมาวางอย่างเงี้ยนะครับซื้อมันฝรั่งมานะครับเพื่อจะได้ดูว่ามันมีกี่หน่อแล้วจะเอาหน่อ มาขยายอีกทีนะครับนี่จาก หนึ่งหัวนะครับก็ก็มีหน่อค่อนข้างเยอะแต่แต่ผมจะหั่น หั่นเป็นชิ้นๆนะครับตอนนี้นะครับ หั่นนะครับก็ใช้มีดเรานี่แหละนะครับธรรมดาดูดูนะครับนี่ มันมีรากแล้วผมเอาไปแช่ในน้ำอย่างนี้นะครับ ตอนนั้นก็เอาไปแช่ในน้ำอย่างเงี้ยครับพอมันมีหน่อก็ไปแช่ก็ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับเพื่อนๆก็จะหั่นแล้วก็จะเอาไปเพาะนะครับอันดับแรกหั่นเป็นชิ้นก่อนนะครับนี่ อ่าหั่นได้หน่อนะครับ ผมจะหั่นเป็นกี่ท่อนดี นะครับ กะว่าจะหั่น อ่า หัวนี้ได้ ได้สี่ท่อนนะครับได้สี่ท่อน หัวหนึ่งนะครับเพื่อนดูอ่ะ จะดูด้วยนะครับหั่นไปด้วยดูไปด้วย หัวนี้ น่าจะได้สักสามชิ้นพอ จากนั้นก็ นะครับเพื่อนๆ ก็จะเอามาลงกระถางนะครับเอาง่ายๆนี่แหละครับสไตล์สไตล์ผมนี่แหละ ไม่อยากยุ่งยากนะครับทำยุ่งยาก ก็เอาลงในดินนี้ครับ นะ ดินนะครับ กระถางหนึ่งเพราะว่าผมจะเอาไปขยายอีกทีนะครับก็เอามาลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ อ่าตัวนี้ที่มีรากนะครับก็จะ เอามันนี้เอาใส่สัก กระถางหนึ่งสักสองชิ้นนะครับสองชิ้นอลองดูสักสองชิ้น กระถางหนึ่งสองชิ้นกระถางมีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาดินลงนะครับ อ่า กระถางนี้หัวนี้มีอันนี้เยอะกว่าเพื่อนนะครับมีหน่อเยอะอ่า อ่ามีสามหน่อนะครับเรียบร้อยนะครับเอาแบบง่ายๆ อ่าจากนั้นก็จะเอาดินใส่นะครับ ดินใส่ อ่ากะว่าให้หน่อที่มัน อ่า ครับหน่อ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจากนั้นก็จะไปวาง ไว้ในร่มนะครับนี่ ดูนะครับว่า ผลจะเป็นไงบ้างอยากจะรู้เหมือนกันนะครับ กินมานานนะครับพยายามหาสั่ง กะว่าจะมาเพาะนะครับ มันไม่มีครับ ผมพยายามอยู่ สั่งหลายเปิดดูนะครับก็ไม่เห็นมีว่าจำหน่ายพันธุ์ รู้แต่ว่าแถวอีสานนี่มันปลูกได้อยู่นะครับ แต่พื้นที่บ้านผมเนี่ยเป็นดินทรายนะครับ ก็เลยจะลองดูว่า มันจะได้ไหมนะครับมันประเภทนี้ ดินก็พยายามพยายามใช้ดินเก่านะครับ อ่านะครับ จากนั้นค่อยจะไปเอาไปลงแปลงอีกทีนะครับหรือไม่ก็เอาไปลงในกระถางที่มันใหญ่ขึ้นอันนี้ ขั้นตอนเพาะเฉยๆนะครับแต่นะผม ค่อยเอาไป ลงใน พื้นที่ที่มันเหมาะนะครับอ่าก็เรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับนี่ขยาย ขยายพันธุ์มันดูนะครับว่า เป็นมันเป็นหน่อแล้วอย่างเงี้ยมันจะพัฒนาเป็นยังไงนะครับ หวังว่ามันจะไม่ผิดหวังนะครับอันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่ามันฝรั่งนะครับ จากโลตัสเรานี่แหละนะครับก็เรียบร้อยนะครับได้สี่กระถางนะครับจาก มันสองหัวนะครับมันเดี๋ยวค่อยมาดูว่า ต้นมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับวันนี้